กูไก่ก็ขอสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนเลยค่ะวันนี้ก็เป็นปีใหม่นะคะวันแรกของปีใหม่กูไก่ก็อยากจะออกมาทำอะไรที่สนุกสนานมีความสุขแล้วก็สดชื่นสดใสนะคะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสวยๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย แล้วก็อายุยืนนานนะคะวันนี้กุ๊กไก่ก็จะมีบทเพลงนะคะที่จะมาขับร้องนะคะก็เป็นครั้งแรกที่กุ๊กไก่ก็ ได้ออกมาร้องนะคะซึ่งจะต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นเพลงที่ ฟังแล้วนะคะต้องสวยต้องหล่อแล้วก็รวยขึ้นแน่นอนมากๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบทเพลงที่ฝากไว้ในปีใหม่นี้นะคะแล้วก็ทุกท่านที่มีตำแหน่งนะคะมีตำแหน่งการงานหน้าที่ที่ดีหรือว่ามีตำแหน่ง ความหล่อความสวยเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะก็ ขอให้ทุกท่าน ชื่นชมแล้วก็ยินดีแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ชอบเป็นคนสวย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 ชอบเป็นคนรวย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  สวยและรวยมากมาย หนูชอบรวยหนูชอบรวยชอบเป็นคนสวยและรวยมากๆตื่นเช้ามีแต่ของฝากเบื่อความจนลำบากและคิดแต่จะรวย แล้วก็สวยมากเลยแหละ สุขใจจริงเกิดเป็นหญิงเราต้องรวยพร้อมกับความสวยต้องรวยสวยให้เข็ด และล้ำค่าดังว่าเป็นเพชรมีสวยเสด็จในปัตตภี ชอบอลังการงานสร้างอินเตอร์จริงๆนะเออแบบนี้ใช่เลยเป็นคนเปิดเผยรักใครรักจริงไม่ทอดไม่ทิ้ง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 ให้ใครต้องช้ำใจ สวยค่ะ อร่อยค่ะ งามอย่างให้สุขใจเป็นคนดีตำแหน่งเทวีมีคุณค่าทางใจ ให้คนมองจดจ้องด้วยหัวใจงามจากภายใน ว่าสวยรสชัดอยู่ ว่าสวยรสชัดอยู่ ถูกใจจริงแต่เป็นหญิงเราต้องรวยพร้อมกับความสวยต้องรวยเสียใจแค่ เลยล้ำค่าดังว่าเป็นเพชรที่สวยสะเด็ดในปากตะพี ชอบอลังการงานสร้างอินเตอร์จริงๆนะเออแบบนี้ละใช่เลยเป็นคนเปิดเผยรักใครรักจริงไม่ทอดไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ให้ใครต้องช้ำใจ สวยค่ะ อร่อยค่ะ งามอย่างไทยสุขใจเป็นคนดีตำแหน่งเทวี สดใส ให้คนมองจดจ้องด้วยหัวใจงามจากภายใน ว่าสวยรสเชิดชู ว่าสวยรสเชิดชู งามอย่างใจอินเตอร์จริงๆนะเออแบบนี้ละใช่เลยเป็นคนเปิดเผยรักใครรักจริงไม่ทอดไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ให้ใครต้องช้ำใจ สวยค่ะอร่อยค่ะ ความอยากให้สุขใจเป็นคนดีตำแหน่งเทวี สดชื่นสดใส ให้คนมองจดจ้องด้วยหัวใจงามจากภายใน ว่าสวยรสเชิดชู ว่าสวยรสเชิดชู